โอ้ย โอ้ยวนวนวนจะถอยไปเส้นตรงดิจะถอยไปเส้นตรงดิจะถอยไปเส้นตรงดิ โอ้ย จะถอยไปเส้นตรงดิ โอ้ย โอ้ยล้มยักษ์ล้มยักษ์ไปแล้วล้มยักษ์ไปแล้ว เจ็ด หก ห้า สี่อ่ะสามนาทีครับเตะล้วนเตะล้วน ไอ้ โอ้ย วนวน โอ้ย วนวนดิวนวนวน เตะล่างรบกวนเลยเตะล่างรบกวนด้วยเตะล่างรบกวนรบกวน เอาเยอะถอยวงกลมถอยวงกลมเออเตะล่างรบรบกวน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  หาจังหวะดีซ้ายขึ้นสวยๆ ผลักออกไปผลักออกไปผลักออกไปเราไม่เล่นเราไม่เล่น โอ้ย อ่า โอ้ ไข่แตกเป็นหมันพี่ครับเป็นหมันรับผิดชอบไหมเนี่ย
เราก็รู้ว่าจะขึ้นคอแล้ว
อ่า ปัง โอ้ย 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 นั่นแหละ หนึ่งนาทีผ่าน โอ้ยหนึ่งนาทีผ่าน โอ้ย โอ้ยล้มยักษ์ล้มยักษ์ไปแล้วล้มยักษ์ไปแล้ว โอ้ยล้มยักษ์ล้มยักษ์ไปแล้วล้มยักษ์ไปแล้ว โอ้ย วนวนวนวงกลมวนวงกลม โอ้ย อืมนั่นแหละ สกิดขาหน้าวนวนวนหาจังหวะออกคือเนียนๆนะ อ่า เออวนออกวนออกโอ้ยนั่นแหละ โอ้ยโอ้ยวนวนวนเขาตัวใหญ่ สองนาที โอ้ย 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 โอ้ยวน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  โอ้ย เอ้ยสวย สวยโอ้สวยวนหนีอ้าวโอ้ยไข่อีกแล้ว ก็จับแล้วเดี๋ยวรอบหน้า
จุกเลยอ่ะ จังหวะจังหวะมันตีเข่าไง ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ระวังระวังระวังไหวไหมไหวไหม โอ้ยวนวนวนอย่าอย่าถอยไปเส้นตรงดิอย่าถอยไปเส้นตรงดิอย่าถอยไปเส้นตรงดิ อย่าถอยไปเส้นตรงดิ โอ้ยอย่าถอยไปเส้นตรงดิ โอ้ย เอ้ย ยี่สิบวิ อืม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหมดเวลา โอ้ยดอกนี้ไข่แตกเป็นหมันในคนหนึ่งครับยกนี้ เฮ้ยรับผิดชอบไปนะเว้ย
เกี่ยวไอ้ไอ้จับ